ก็ขอสวัสดีวุฒิ of God of Year ทุกคนด้วยเลยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 24 ชั่วโมงใน All Star EP ที่ 4 บักเฟนไฟกันอีกแล้วนะครับทุกคน ซึ่งใน EP นี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยได้พบรักครั้งใหม่กับน้องบูมานะครับทุกคน แล้วก็ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า spoil นะ EP นี้เนี่ยได้ทำการไปโลก 2 แล้วเว้ยทุกคน โอ้โหกว่าจะได้ไปนะจ๊ะซึ่งบอกเลยว่าไอ้ก่อนจะไปโลก2เนี่ย EP ที่แล้วเนี่ยมีคนบอกว่า EP ที่4เนี่ยภารกิจคือไปโลก2นะงั้นก็เอาภารกิจเนี่ยไปโลก2กันเลย เอ้านี่มา spoil หรือเปล่าวะเอาเป็นว่า spoil แค่นี้แล้วกันนะครับทุกคน เราไปดูคลิปกันต่อเลยดีกว่า let's go เปิดมาในบักเฟนไฟ EP ที่ 4 ครับทุกคนเข้ามาปุ๊บก็แน่นอนครับทำการ login แล้วก็ทำการรับเพชรรับอัญมณีต่างๆไปเลยทุกคนและใน EP ที่แล้วเนี่ยที่ผมถามทุกคนว่าผมควรจะอัพเซเบอร์5ดาวดีไหมเนี่ยก็มีคนบอกว่าทำเซเบอร์5ดาวไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนผมก็โอเค จัดไปว่าจะทำนะครับทุกคนแล้วหลังจากนั้นก็ทำการไปเช็คตู้เล็กน้อยครับผมทุกคนแล้วพอเช็คไปเช็คมาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันดีบ้างทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครรู้ว่าตัวไหนดีทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปตอนนี้ได้เลยนะครับเอาเป็นว่าถ้าไม่มีตัวน่าสนใจผมก็ทำการไปดูในส่วนของเซเบอร์ว่าต้องใช้อะไรอัพบ้างซึ่งมันก็ต้องใช้ในส่วนของเจ้า EXP IV นะครับผมตัวหนึ่งนั่นเองครับหลังจากนั้นก็เลยทำการไปดูวิธีการฟาร์ม EXP IV มาแล้วแต่ว่าผมเนี่ยที่ไปดูวิธีมาเนี่ยเขาให้ใช้ในส่วนของเจ้า G Not ทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยไม่มี G Not นะครับทุกคนก็เลยแบบว่านี่นะครับทุกคนก็เลยฟาร์มไม่ได้ทุกคนแล้วผมก็หาตัว XP 4นะไม่ได้เลยนะทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ออกมานะแล้วก็มาเจอในสองคนไทยนะครับถามไปถามมาปุ๊บเอ้าเฮ้ยรู้จักกันเฉยเลยบักเฟรนฟรายก็เลยบอกว่าโอ้โหตัวจริงแน่นอนไม่ติงนางเลยนะจ๊ะน้องๆโอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยน้องเขาเนี่ยก็พาผมเนี่ยทำการไปลง Tower Mode นะครับทุกคนแล้วเสียงเป็นอะไรครับนี้นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการไปลง Tower Mode กับน้องครับแล้วพอลงไปลงมาเนี่ยนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าไอ้ที่เราลงไปตั้งนานเนี่ยนะผมได้รับอัญมณีแค่150คือ150 gem 150 เพชรนั่นเองนะผมซึ่งบอกว่าน้อยมากๆเลยนะผมก็เลยไม่ลงต่อแล้วนะจ๊ะก็เลยบิดน้องแบบไปคมๆเลยแล้วกันนะจ๊ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการมาลงในส่วนของเจ้า Story Mode กันต่อเลยนะครับผมนี่ตอนนี้ถึงด่านไหนแล้วเนี่ยด่านที่ 10 แล้วนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการลงในส่วนของเจ้า Story Mode เนี่ยไปยาวๆเลยครับทุกคนโอ้โหแต่ว่านั้นนะครับ Story Mode มันก็แบบลงชิวๆอยู่ดีนะครับทุกคนจะพูดไปชิวไปชิวมาเนี่ยอย่าประมาทไม่ได้ทุกคนประมาทปุ๊บบ้านแตกเลยนะจ๊ะและหลังจากที่ผมเนี่ยทำการลง Story Mode ด่าน 10 จนครบหมดเลยนะครับทุกคนตอนนี้ก็แน่นอนเป็นเวลาพอเหมาะพอเจาะแล้วนะครับก็เลยทำการไปเช็คตู้สักหน่อยก่อนที่เช็คตู้ขอรับของรับอะไรสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับทุกคนพอมาปุ๊บเนี่ยก็เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้บูมาเข้าตู้กับตัวโอ้โหไม่รอช้ากดสุ่มไปเลยครับผมซึ่งเป้าหมายของผมแน่นอนครับผมบูมาต้อง5ดาวแน่นอนนะครับผมนี่ครับผมก็ทำการสุ่มไปนะได้มาตัวเดียวเนี่ยแล้วก็ทำการมาดูซิว่า มันต้องใช้กี่ตัวในการ EVO นะครับทุกคนโหซึ่งบอกเลยว่าวัตถุดิบเนี่ยน้อยมากนะครับทุกคนโอเคก็จัดไปเลยแล้วกันนะจ๊ะเพราะว่าตัวที่เราจะได้เนี่ยนะผมไอตัวที่ต้องใช้อัพเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยมันหาได้จากด่านที่1โลก1นั่นเองนะครับทุกคนผมก็เลยทำการมาลงหาไอตัวหัวเขียวซึ่งบอกเลยว่า ผมเนี่ยลงนานมากๆครับทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในคลิปเนี่ยผมน่าจะลงไปแบบ10 กว่ารอบได้มั้งทุกคนคือเยอะมากๆเลยนะครับผมลงเยอะจริงนะทุกคนโอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการลงกันไปยาวๆเลยครับทุกคนโอ้โหแทบจะแบบใช้เวลาทั้งวันเลยนะครับและหลังจากนั้นผมก็ได้ไอ้หัวเขียวจนได้คนซึ่งบอกเลยว่าไอ้หัวเขียวเนี่ยหาโคตรยากเลยนะครับทุกคนดูหายากไม่ยากก็ดูตอนผมอีโวแล้วกันนี่โหตัวอื่นนี่20 10แล้วครับผมเยอะมากแล้วเราก็ได้มาแล้วทุกคนในส่วนของเจ้าบูมา5ดาวเลยครับผมหลังจากนั้นก็ไม่รอช้าครับทำการกดใช้ไปเลยจังหวะนี้โอ้โหแล้วก็ทำการอัพในส่วนของ EP เนี่ยเล็กน้อยนะครับทุกคนพออัพเสร็จเนี่ยแน่นอนครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเช็คตู้ต่อเลยนะครับทุกคนโอ้ก็ตอนนี้มี Stampede เข้านะครับผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแล้วก็ตู้วายเนี่ยมีในส่วนของเจ้าโซโลเข้านะถ้าดีไม่ดียังไงทุกคนคอมเมนต์ในคลิปตอนนี้ได้เลยนะคนหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาบูมาเนี่ยครับทุกคนไปทำเงินใน Infinity Mode นะซึ่งบอกเลยว่าโอ้ยสบายกว่าเดิมเยอะนะครับทุกคนบอกเลยนะครับผมเนี่ยนี่เลยนะครับแล้วก็หลังนั้นก็ลง Infinity Mode แบบชิวๆยาวๆเลยทุกคนโอเคครับเดี๋ยวในตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำการมาตอบคอมเมนต์ทาง YouTube กันนะครับผมที่หลายคนเนี่ยทำการคอมเมนต์มาคอมเมนต์แรกนะครับผมเนาะเขาก็บอกว่าผมว่าช่วงแรกเนี่ยแนะนำจีนอน5ดาวนะซึ่งผมก็อยากได้เหมือนกันทุกคนแล้วก็คนที่สองบอกว่าดวงในการสุ่มดีมากครับจริงเหรอแล้วคนนี้นะครับก็ให้กำลังใจมานะครับก็ขอบคุณน้องๆมากนะครับที่ทำการให้กำลังใจของพี่นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับทุกคนการตอบคอมเมนต์ก็มีประมาณนี้นะเพราะว่าคอมเมนต์ไม่ได้เยอะมากนะครับและตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อัพในส่วนของเจ้าคุซันของผมเนี่ยขั้น max ได้แล้วทุกคนนี่เลยนะผลซึ่ง damage ของมันเนี่ยเริ่มต้นที่ 1,720,000ครับแล้วก็จะเพิ่มเนี่ย wave ละ 260,000นะครับแต่อ้าวอะไรวะแพ้แล้วเหรอวะโอ้ยแพ้เร็วจังเลยหลังจากที่แพ้ Infinity Mode ปุ๊บเนี่ยผมก็ทำการมาลงในส่วนของเจ้า Story Mode กันต่อเลยนะครับทุกคนโอ้ยลงกันแบบยาวๆชิวๆกันทุกคนพอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำการมาสุ่มตู้ special กันเลย ดูสิว่าจะได้ตัวอะไรกันบ้าง Let's go skip ปึ้งตัวอะไรโอ้โหตัวแต่ละตัว ขอดีๆได้ไหมสักตัวขอสักตัวดีๆได้ไหมโอ้โหอยากได้แบบ5ดาว6ดาวก็ได้ออกมาสักตัวหนึ่งเถอะ โอ้โห โอ้โห เกลือจัดไม่เป็นไรทุกคนผมจะเดี๋ยววันนี้ผมจะกดแบบเยอะๆหน่อยนะครับผมจะกดอีกสัก3รอบไปเลยทุกคนมาเอาแบบสุดๆไปเลยดูซิว่าจะได้ไหม skip หนึ่งไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ ยังไม่ออกยังไม่ออกผมอยากได้แบบว่าคิริโตะหรือไม่ก็ฟรีเซอร์ก็ได้นะทุกคนเอ้ยมันเรียกว่าตัวอะไรวะตัวอะไรสักอย่างผมก็ลืมละ มันชื่ออะไรนะ มันคือตัวนี้ทุกคน ฟรีเซอร์นะทุกคนใช่มันคือฟรีเซอร์นะผมจะกดอีก อยากได้อยากได้อยากโดนอยากได้อยากโดนจังหวะนี้ ไม่มีออกมาเลยเหรอ โอ้ทุกคนไม่มีออกมาเลยว่า สักตัวหนึ่งอ่ะ5ดาวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ตัวอะไรมา เมื่อกี้ได้ตัวอะไรมาทุกคน ผมไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคเดี๋ยวเราค่อยดูทีเดียวเรากดอีกรอบหนึ่งไปเลยทุกคน ไปกันเลยรอบสุดท้ายโอ้โหเหมือนวันนี้เหมือนมาเปิดกาชานะเนี่ย1ปะ2ปะ3ไม่ได้ ขอ5ดาวอีกตัวได้ไหม5ดาว6ดาวก็ได้ ขอ5ดาวต่อ5ดาวอีกสักตัวได้ไหม อือหืออือหือเกลือจัด โอ้โห เค็มปืดเค็มปืดโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับทุกคนว่าผมได้ตัวอะไรนี่ผมได้ตัวนี้มา มันคือ Anti Magician โอ้แต่ผมไม่รู้มันดีหรือเปล่าทุกคนเออเอาเป็นว่าถ้ามันดีไม่ดียังไงทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะทุกคน แล้วก็พอหลังจากที่ผมทำการสุ่มตู้ special เสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็ทำการมาลง Infinity ครับ เพื่อทำการหาในส่วนของเจ้าตัว EXP มาอัพในส่วนของเจ้าบูมาทุกคนเออเล่นเล่นไปแป๊บเดียวกูจบแล้วเหรออะไรวะเนี่ยเออนั่นแหละครับทุกคนก็ wave น่าจะ 60 กว่านะผม และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ทำการไปลง story mode อีกสักด่านครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเวลผมเนี่ยใกล้เวล 100 แล้วนะครับทุกคน ซึ่งก็ลงอีกด่านเดียวเนี่ยเวลก็น่าจะครบ 100 พอดีเลยนะครับผม และหลังจากที่ลง story mode ด่านนี้เสร็จปุ๊บก็เรียบร้อยเวล 100 แล้วทำอะไรต่อดีนะ ก็แน่นอนครับผมทำการไปในส่วนของ WORLD 2 World 2 โลกที่ 2 กันเลย let's go พอมาถึงปุ๊บเนี่ยโอ้โหแน่นอนครับผมคนอย่างผมเนี่ยทำอะไรไม่ถูกครับเออจะทำอะไรก่อนดีเอางงไปหมดงงไปหมดก็แน่นอนครับงงไปหมดก็ไปตู้ summon ครับไปพิสูจน์ความเกลือกันนะครับทุกคน แต่หลังจากนั้นก็ทำการเช็คตู้ก่อนก็พบว่าในตู้เนี่ยมีในส่วนของเจ้ามิคาสะนะครับทุกคนกับในส่วนของเจ้าตัวที่มันชื่อเมสซี่เดอะอีโกอินนะผมไม่รู้ว่าตัวอะไรนะทุกคนเอาเป็นว่าผมไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีมิคาสะมันดีไหมวะทุกคนมิคาสะกับไอตัวเนี้ยผมไม่รู้มันดีหรือเปล่าแต่ก็สุ่มเอาไว้ก่อนแล้วกันนะเผื่อได้นะสุ่มสักครั้งหนึ่งเจิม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 อุ้ย เอ้ยขอพร7ข้ออย่างนั้นเหรอโอเค open off ไปเลยละกันโป้งดูซิว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง โอเค ได้มิคาสะมา2ตัวนะทุกคน โอเค ได้อยู่ได้อยู่ จริงๆมันก็โอ้โหเปอร์เซ็นต์มันตั้ง 7%นะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว 6 ดาวนะเมสซี่เดอะอีโกอิสนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้มันดีไหมนะเอาว่าเดี๋ยวผมขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าทุกคนเนี่ย คิดว่าตัวไหนดีทุกคนก็บอกผมมาด้วยนะครับผมผมจะได้รู้นะทุกคนคือบางทีผมก็ไม่รู้นะครับผม โอเคมา เดี๋ยวดูซิว่ามิคาสะเก่งไหม โอเค นี่นะครับมิคาสะนะทุกคน ถ้าเทียบกับตัวที่ตีเลือดไหลของผมมาตอนนี้ผมมีตัวไอโตเกียวกูลอยู่นะทุกคนไอตัวเนี้ย มันชื่อตัวอะไรวะ ผมก็จำไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าระยะมันน้อยอ่ะ ตัวนี้ระยะมัน 45 แต่ว่ามันแพงนะทุกคน 950 นะ น่าจะเอาไปลง Infinity ดีนะ ผมลองใช้ดูแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใช้ดู ลองใช้กันหน่อยแล้วกันว่าจะดีหรือเปล่านะจ๊ะ Let's go และก็แน่นอนครับทุกคนได้มีคาสะมาขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยเอาไปลง Infinity Mode เลยครับซึ่งบอกเลยว่า damage มันเนี่ยแรงมากๆครับทุกคนคือมันตี 70,000 ใช่ไหมพออัพสุดเนี่ยครับผมแล้ว 70,000 เนี่ยเลือดไหล 5 ครั้งเท่ากับ damage ประมาณ 350,000 เลยนะครับทุกคนแล้วก็ตีแบบวงไกลมากๆเลยนะครับผมทุกคนแล้วตีแบบว่าระยะเวลาเนี่ยไม่ได้นานมากนะทุกคนก็แค่ 5 วิเองแล้ว range มันเยอะมากๆครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยผ่านมาประมาณ 60 กว่า wave เนี่ยผมก็แตกพ่ายที่เรียบร้อยครับทุกคนและใน EP นี้เนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนหลังจากเนี่ยก็ทำการมารับของแล้วก็ไปเช็คตู้แค่นี้ครับผมในวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อนเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับทุกคนก็บ๊ายบายนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนบุยบุย